ตะวันตกดิน
สวัสดีค่ะ
สีชมพูอ่ะ
โอ้
ในกล้องหนูอะสีชมพู
ฟ้าเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
สีขาวมาสีส้มสีส้มแล้วมาสี
พี่น้อง
สวยมากเลยนะคะ
เป็นจังสีงามแท้
เมื่อวานยิ่งงามกว่านี้อีก
ทำไมไม่มาเมื่อวาน
เมื่อวาน
งามกว่านี้
เมื่อวานได้เป็นสีอะไร
เมื่อวานเป็นสีทอง
โอ้
งามคักงามแน่ งามพลึกงามพลือ
ที่นี่ที่เดียวนะครับ
แม่นค่ะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่นาจำปาดงนะคะ ลุงพลป้าแต๋นนะคะ
ท้องฟ้า
งามคักอีหลีค่ะ มื้อนี้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีหลากหลายสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสีนี่ก็เป็นสีหยังเพิ่นฮ้องนะคุณอนุวัฒน์สีนี้เขาเรียกสีอะไรคะเนี่ย
ถามคุณหนึ่งฤทัยครับ
คุณหนึ่งคะสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงใช่ไหมคะ สีแดงนี่เป็นสีที่อะไรนะคะ
ส้มอมแดง
สีส้มอมแดง เป็นสีที่แข็งแกร่งหรือเปล่าคะ
ใช่แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งนะคะเนาะค่ะ เนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ คุณ
สวยมากเลยดูสิ
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ทุกท่าน
ที่อื่นไม่มีดู
จ้าที่อื่นไม่มีดูนะคะ
ที่ท้องฟ้าที่อื่นปกติ
ค่ะ สวยมากๆเลย บรรยากาศ
โปลิสเหรอนี่
โอ้โหดูสิ
ค่ะ
โอ้โห
ใช่เลยค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ บรรยากาศตอนค่ำนะคะ เมฆมีทุกช็อตนะ
ค่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ ลุงอยู่ไหนอ่ะ ลุงพลอยู่ไหนล่ะคุณหนึ่ง
อืม
ไปหมุนอยู่หม่องใดล่ะ บ่อยู่ซื่อๆอีหลีเด้อเจ้า
เออ
นี่แหละ
ข้าวกินน้ำอยู่
บ่บ่พุ่นน่ะ
เออ
เพิ่นจอยเด้นี่เนี่ยเพิ่นจอยเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดทุ่มเทกับองค์ปู่นี่แหละ
พลังใบบอก
ข้างนอกเนี่ยใส่เป็นที่ก็ได้หรอกมันบ่ได้ติดแนบเนื้อมันนั่น
โอโซนอะไรเขา
แจ็คเก็ตที่ผมใส่เนี่ยก็ซักแห้งซักทีละ90 บาท
แต่ไม่เอาอันนี้มา สารตกลงมัน
ไอสารบอก
มันเอามาหุ้มเลยโอ้ยพระหุ้มนั่นเท่ได้ไหม
ดูลุงนะคะนู่นค่ะไปหลบอยู่มุมนู่นนะคะทำงานอะไรอีกเนาะสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคน
โอ้ยพี่ได้สองอัน สวยไหม
อันนี้รอบล่างรอบบน อุ้ยสวย
ข้างหลัง
ทำไมมันยาว
อย่างนี้แหละเอาแบบทุกมุมเลย
ข้างล่างนี่แหละ
สองมุมก่อนเพราะว่าด่วน
เอาเหรอ แต่ว่าเดือนละมุมเดือนละมุมไปเลย
เดี๋ยวข้างบน
ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ
ตาสองหน้าอ้าวโอ้โหจ่าเอ็มมาครับไม่อยากจะเชื่อ เอาไปก่อน
เอา
ปล่อยไปเอานี่ก่อนจับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมึงลงมาเอา
ต้องเอาลวดมัดนะนี่
ใช่ต้องหาลวดมัด
ลวดมัดแบบเขามัดอันนั้นนะ
สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันนะคะ เพื่อองค์ปู่นะคะ ของทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีจิตศรัทธานะคะ ที่มีแรงศรัทธานะคะ ให้ลุงนะคะ ได้มาเป็นสะพานบุญนะคะ ปลูกช่างนะคะ ก็ ลุงพลนะคะ ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ องค์ปู่เติบใหญ่เติบโตแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะนี่ค่ะ โอ้อากาศลมแรงนะคะคุณ FC วันเนี้ย ลมแรงมากๆเลย
หมุนตั้งหูยายสมอง บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่เฮ็ดละเวียกหมุนโคกวางอยู่ของเจ้าน่ะหิวๆไปคันยังเอาไปกะ
เดี๋ยวพี่เสร็จมาให้
นี่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ไหนยายสมอนอ่ะ
คนละไม้คนละมือนะคะนี่ค่ะ ก็ถือว่านะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
อ้าวผ้าอยู่ไสแล้วเนาะ
นี่นะคะ เช็ดเบาะนะคะ เช็ดเบาะเดี๋ยวป้าออนก็จะช่วยนะคะ
ยายสมอนบอกหา
จะช่วยนะคะ
ไม่มีก็ไม่มีไงลุงหนูไปเอาที่บ้านมาได้นี่
อะไรไม่มี
นี่ครุทางไอ้ผ้าหนูนี่
เดี๋ยวป้าออนก็จะช่วยนะคะ
โอ้หนูไม่ได้ไปหาห้องครัวเลย ห้องครัวไม่มีครุที่แบบว่าไว้ใช้เด้คุณลุง
กระมังชามแล้วไม่มีเลย
เนี่ยหนูเอาผ้าแบบอย่างดีมาแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วก็แยกมัน แล้วก็แยกออกมา ไอ้แก้วกาแฟไปดิใส่มานอนน้ำชามานอนชามะนาวไปดิ
โอ้
น้ำเชื่อมเนี่ยไปเลยเนี่ยไป
โอ้ เอาไปเอาไป <laughs> เดี๋ยวป้าไปช่วยนะ คุณแอน เดี๋ยวป้าไปช่วย ค่ะ ค่ะ <laughs> โอ้ย ว่าซั่นว่า จ้าแม่นจ่มอีหยังดอกลุงนี่ก็ได้ โอ้ย เพิ่งหลายก็ได้เนาะ
ว่าถ้าใครไม่ช่วยห้ามถ่ายคลิป
เอ้า คือว่าจั่งซั่นบัดนี้
รายงานช่องด้วย
<laughs> โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยเนาะ แม่นบ่ อุ๊ย สร้างว่าแท้เนาะบัดนี้เนาะ มาสร้างว่าแท้เนาะ เนาะ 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 เห็นว่าก็ได้ เอาลุง บ่เป็นหยังดอก เจ้าเฮ็ดไป ข้อยจะถ่ายเจ้านี่ล่ะ เออ นี่แล้ว โอ้โห <laughs> ลุงพลบอกว่าจะรายงานช่องนะคะ คุณ FC โอ้ยเนาะ เพิ่งหลายกะรู้ตนนะเด้อ เห็นว่าก็ได้
พ่อหน้าพ่อตาเลย จักไปอยู่ไสเบิดเบิดเป็นเงินไผเนี่ยมันถ่ายไปอีกแล้วนี่
เอ้า โอ้ยเนาะ
ไปมันถ่ายไปอีกนี่
โอ้ยเนาะ ดูสิคะ ลุงพลไปแกล้งนะคะ แกล้งช่องใครเนาะ เนาะ
ไม่ได้เด้อ
โอ้ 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 โอ้
เวียกอยู่
ถ่ายกี่ป่าพุ่น
อย่าไป <laughs> อย่าไปเฮ็ดเพิ่นในลุงเอ้ย บาปในลุงเอ้ย เออ เจ้านี่ โอ้ย เออ
ยังหันมาอยู่ ยังหันมาอยู่
โดนแกล้ง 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 โดนแกล้ง
ยังจะไปแกล้งอีกนะคะ คุณ FC ดูสิ จะไปแกล้งคนเฒ่าคนแก่นะคะ เนี่ย คนเฒ่าคนแก่เนี่ย นี่แหละ
ภาพปล่อยภาพ
นี่ล่ะ
ภาพมาเซ็ตนี่
นี่ล่ะถึงได้เป็นลุงพลน่ะ คนเดิมนี่ล่ะ บ่มีอันเปลี่ยนแปลงเลยนี่ เป็นเล่นมุกแบบใดก็มุกแบบนั้นล่ะพ่อพี่น้องนี่ล่ะ เออ
เจ้า
นิสัย <laughs> นิสัยของลุงพลนะคะ มีมุกเยอะนะคะ ชอบเล่นนะคะ คุณ FC ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะไปช่วยนะคะ
อันใส่ใส่หลายเนาะ